ครับสวัสดีครับท่านฟังครับสวัสดีกับผมดรชาลอนะฮะในช่วงของการมาคุยเรื่องของ ประเด็นการเมืองระหว่างประเทศ ระหว่างสองยักษ์ใหญ่ จีนกับอเมริกา กับเรื่องของการแสวงหาพันธมิตรแนวร่วม นะครับโดยเฉพาะ ภูมิภาคอาเซียน ซึ่งเปรียบเสมือนสาวงาม นะฮะเฉิดฉายอ่อนช้อยระทวยระทด ที่จะทำให้เจ้าหนุ่มตีนะฮะอย่างประเทศจีนแล้วก็หนุ่มมะกันอย่างอเมริกานั้น นะครับมาจีบเกี้ยวพาราสีเพื่อมาเป็นคู่บุงันตุงหา <laughs> เห็นไหม พอเกริ่นนำพับเริ่มมีเรื่องของนัยยะที่น่าสนใจ มันมีข้อมูลน่าสนใจท่านผู้ฟังครับมาวิเคราะห์โดยผมดรชาลอก็คือว่า รองประธานาธิบดีของอเมริกานะครับคุณกัมลาแฮร์ริสนะครับได้ เดินทาง นะครับผ่าน ข้ามน้ำข้ามทะเลนะครับเพื่อมาเยือนสิงคโปร์ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยยืนยันความมุ่งมั่นของอเมริกานะครับที่มีต่อภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนและให้คำมั่นสัญญาว่า จะสนับสนุนอินโดแปซิฟิก ที่เสรีและก็เปิดกว้าง ตลอดจนนะครับกับข้อกังขาเกี่ยวกับการอ้างสิทธิ์ ในทะเลจีนใต้ของประเทศจีน น่าสนใจนะครับท่านที่เคยติดตามคลิปผมนะครับเรื่องของทะเลจีนใต้ปัญหาเรื่องของการขีดเส้น ของประเทศจีนที่เข้าไปเขตน่านน้ำของ ประเทศในภูมิภาคอาเซียนสร้าง ความบาดหมางความหวาดระแวงความไม่พอใจซึ่งกันและกันนำไปสู่เรื่องของการที่ นะครับต้องหาแนวร่วม เข้ามาระงับหรือเข้ามาทัดทานการคุกคามหรือการ เผยแพร่อิทธิพลของประเทศจีน แฮร์ริสเองระบุว่า อเมริการรับรู้ถึงท่าทีการคุกคามข่มขู่และอ้างสิทธิ์ เหนือทะเลจีนใต้ของประเทศจีน โดยการกระทำดังกล่าวเป็นการบ่อนทำลายกฎระเบียบของกฎหมายระหว่างประเทศ และเป็นการคุกคามอำนาจอธิปไตยของนานาประเทศพร้อมกับ เน้นย้ำว่าอเมริกานั้นจะยืนเคียงข้างเป็นพันธมิตร เผชิญกับภัยคุกคามจากประเทศจีนเพราะกับชาวอาเซียน น่าคิดน่าสนใจนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของการที่ กัมลาแฮร์ริสเองก็พยายามที่จะโน้มน้าวและก็ ทำให้ภูมิภาคอาเซียนเนี่ยนี่นะ อย่าลืมพันธมิตรเก่าแก่อย่างอเมริกาที่เคยเป็นพันธมิตรกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร นะแล้วมาเจอเศรษฐีใหม่อย่างจีนนั้น นะครับซึ่ง มีท่าทีที่ไม่เป็นมิตรและอ้างสิทธิ์ นะครับมากมายก่ายกองในทะเลจีนใต้แล้วจะยังคง นะฮะชื่นมื่นกันอยู่หรือไม่น่าสนใจ โดยแฮร์ริสเองเนี่ยท่านผู้ฟังครับได้เข้าพบและก็หารือกับทางด้านของนายกรัฐมนตรีลีเซียนลุง และก็ประธานาธิบดี ฮาลิมายาคอบของสิงคโปร์เพื่อสนับสนุนความสัมพันธ์อันดี ในระหว่างพันธมิตรในภูมิภาคอาเซียนตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่จะตอบโต้อิทธิพลของประเทศจีน ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แฮร์ริสกล่าวว่า ความร่วมมือของอเมริกากับสิงคโปร์และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทั่วทั้งอินโดแปซิฟิก มีความสำคัญอย่างยิ่งต่ออเมริกา และภูมิภาคนี้มีความสำคัญต่อความมั่นคงเป็นภูมิรัฐศาสตร์ของอเมริกาเป็นอย่างมาก ท่านที่เคยฟังเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ที่ผมเคยอธิบายเคยเล่าให้ฟังนะครับ ทำเลหรือภูมิรัฐศาสตร์ในการที่จะป้องกันเรื่องของ ความมั่นคงเป็นส่วนสำคัญมากในการที่ทางด้านของอเมริกามองว่า ภูมิรัฐศาสตร์เป็นส่วนสำคัญในการที่จะ ถ่วงดุลและป้องกันเรื่องของการที่จะ มีให้จีนนั้น แผ่อาณานิคมแผ่เรื่องของอิทธิพล โดยอเมริกานะครับเป็นพันธมิตรกับประเทศที่อยู่รอบ ประเทศจีน อินเดีย นะครับญี่ปุ่น ออสเตรเลีย นะและก็ ทางด้านของ ภูมิภาคอาเซียนนะครับเพื่อทำยังไงนั้นที่จะบล็อกนะครับเส้นทางของ จีนได้ และเมื่อวันนี้นะ24นะครับ24แฮร์ริสเองก็จะมีกำหนดการในการไปเยือนกรุงฮานอย ของ ประเทศเวียดนามด้วย รอยเตอร์ระบุว่าภารกิจส่วนใหญ่ของแฮร์ริสคือการโน้มน้าวให้ภูมิภาคนี้เห็นถึงความมุ่งมั่น ของอเมริกาที่จะมีต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือ อาเซียน นะครับในเรื่องของความมั่นคงและไม่เหมือนกับอัฟกานิสถาน หลังจากที่นักข่าวก็อยู่ว่า การเข้ามาครั้งนี้นะอเมริกาเคยทิ้งร่องรอย ทิ้งความหวังทิ้ง เยื่อใยต่ออัฟกานิสถาน จนนำไปสู่เรื่องของให้ตาลิบันนั้นเข้ามายึดครอง แต่ภูมิภาคอาเซียนนั้น อเมริกาบอกไม่ใช่ อาเซียนเป็นมากกว่าอัฟกานิสถาน อาเซียนเป็นมิตรเก่า และก็มีร่องรอยของอเมริกาที่เคยได้รับผลกระทบ นะครับจากสงครามเวียดนาม และการต่อต้านเรื่องของการ ขยายอิทธิพลของ คอมมิวนิสต์นะครับในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้นะฮะท่านผู้ฟังอเมริกาเองถูกวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการถอนกำลังออกจากอัฟกานิสถาน ดังนั้น อเมริกาจะมองอาเซียนเหมือนกับอัฟกานิสถานหรือไม่ นักข่าวถามเลยนะท่านผู้ฟัง แฮร์ริสก็บอกว่าไม่ อาเซียนไม่เหมือนกับอัฟกานิสถาน อาเซียนมี สิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่เป็นเรื่องของเชื้อชาติ สิ่งที่เป็นเรื่องของสังคมพหุมากกว่า ทางด้านของอัฟกานิสถาน และนอกจากนี้อเมริกายังปฏิเสธเรื่องของการอ้างสิทธิ์ นะครับ เรื่องของ ประเทศจีนเหนือ ทะเลจีนใต้มาตลอด อเมริกาอ้างว่าจีนนั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะมาอ้างความชอบธรรมในการที่จะขีดเส้น นะครับ ครอบไปถึง ทางด้านของ เขตน่านน้ำของประเทศในภูมิภาคอาเซียนอเมริกาต่อต้านมาตลอด และอเมริกายังสนับสนุนคู่ขัดแย้งข้อพิพาททะเลจีนใต้ ของจีนด้วยถ้าใครมีปัญหากับจีนนะบอกอเมริกานะครับอเมริกาสนับสนุน นะครับเรื่องของการ ระงับข้อพิพาทเช่นบรูไนมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ไต้หวันและก็เวียดนาม นี่คือประเด็นที่ อเมริกาปลุกคู่ขัดแย้งของจีนว่าอย่าไปยอม ต้องสู้ สู้ให้ถึงที่สุด นะถ้าสู้ทางกฎหมายไม่พอ ต้องถ้าไปสู้เรื่องกำลัง อเมริกาพร้อมสนับสนุน โดยเฉพาะทางด้านของกองทัพเรือของอเมริกาท่านผู้ฟังครับ ได้แสดงท่าที ต่อต้านการอ้างสิทธิ์ของจีนโดยการเดินเรือผ่านพื้นที่พิพาทอยู่เป็นประจำ เพื่อแสดงถึงเสรีภาพในการเดินเรืออเมริกาไม่กลัว จีนข้างถึงไหนอเมริกา กองทัพเรืออเมริกา ผ่าน เพื่อให้แสดงให้เห็นว่านี่คือเสรีภาพของการเดินเรือ จีนไม่สามารถที่จะอ้างสิทธิ์ตรงนี้ได้ นี่คือประเด็นที่สำคัญ ทางด้านจีนนะครับหลังจากที่นะครับมีการคัดค้านภารกิจของอเมริกา โดยกล่าวหาว่าการกระทำดังกล่าวไม่ได้ช่วยส่งเสริมสร้างสันติภาพหรือความมั่นคงหรือ ความสงบสุขที่จะเกิดขึ้นในภูมิภาคอาเซียน อาเซียนเองกลับมามอง จีนซึ่งเป็นประเทศที่มีสายสัมพันธ์ นะครับมีสายเลือดนะครับผสมกันระหว่างคนจีนกับคนภูมิภาคในภูมิภาคอาเซียน จะเห็นว่าคนจีนนั้นอาศัยอยู่ทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียน แต่อเมริกาซึ่งเป็นคนไกล ซึ่งประเทศคนไกลที่มาชุบมือเปิดมือมาแสวงหาผลประโยชน์นั้น อาเซียนต้องตระหนักให้ดีว่าจะคบใคร ก่อนหน้านี้ท่านผู้ฟังกับอาเซียนเองก็บอกว่า อาเซียนเปรียบเสมือนกับคนกลาง อาเซียนไม่อยากจะเป็นเข้าข้างใครไม่อยากจะเป็นเข้าข้างอเมริกาหรือเข้าข้างประเทศจีนแต่อาเซียนนั้นอยากจะเป็นมิตรทั้งสองประเทศอยากจะเป็นประเทศกลุ่มประเทศที่อยู่ตรงกลางให้จีนกับอเมริกานั้น นะครับมาร่วมลงทุน และที่สำคัญนะครับจีนเองก็เตือนนะว่า นักการทูตระดับสูงของจีนเองก็กล่าวว่าอเมริกากำลังสร้างศัตรูในจินตนาการ เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากภายในประเทศ และ เพื่อปราบปรามจีน อะไรเป็นเรื่องของการเบี่ยงเบนสร้างจินตภาพนะครับว่าจีนนั้นคือเป็น ผู้ที่ นะฮะ เป็นเหมือนตัวร้าย นะครับในละครที่จะต้องมีการกำจัดแต่ต้องมีอะไรนี่คือจินตนาการที่อเมริกาคิดไปเอง นะฮะอย่างไรก็ตาม จีนบอกว่าการคานอำนาจจีนเป็นหัวใจของนโยบายแห่งชาติของอเมริกามาหลายสิบปีแล้ว ขณะที่รัฐบาลโจไบเดนเองเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการเรียกว่าเป็นบททดสอบทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งศตวรรษดังนั้นแน่นอนเลยนะครับจึงเป็นอะไรที่นะครับเมื่อมีการจินตภาพจินตนาการไปเอง และ อเมริกาก็มองว่าจีนนั้น นะเป็นเหมือนผู้ที่ คนร้ายหรือตัวร้าย นะครับทำลายเรื่องของสันติภาพหรือทำลายเรื่องของ เศรษฐกิจเข้ามาแทรกแซง ในภูมิภาคอาเซียนแต่เช่นไหนเลยอาเซียนเองนั้นต้องตระหนักดีนะครับว่าอาเซียนนั้นจะเลือกคบใครระหว่างคนใกล้ชิดประเทศใกล้ชิดอย่างภูมิภาค อย่างประเทศจีนกับภูมิภาคอาเซียนหรือจะเป็นหนุ่มมะกันแดนไกลที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์และอ้างเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ในการสร้าง imagine หรือสร้างจินตนาการสร้างจินตภาพทั้งหลายทำให้เกิดภาพพจน์ที่มองจีนนั้น เป็นผู้ร้ายในสายตาโลก นี่คือบทวิเคราะห์ที่ผมนำมาเสนอท่านผู้ฟังนะครับในเรื่องของกรณีที่กามาลาแฮร์ริสซึ่งเป็นรองประธานาธิบดีของอเมริกานั้นมาเยือนภูมิภาคอาเซียนและเปิดประเด็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ เป็นเหมือนยุทธการแย่ ให้พญา ทางด้านของพญาหมีไม่ใช่พญาหมีนี่ นะครับ เขาเรียกไง <laughs> จีนเนี่ย พญามังกรนะฮะเกิดการไม่สบายใจแล้วก็เหมือนกับแย่ไปนะครับพญาอินทรีพญามังกรก็จะฟัดกันไป และก็ประเทศเล็กๆก็ต้องมาติดตามพฤติการนะครับว่า เราควรจะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะครับแสวงการลงทุนทั้งสองประเทศ ได้ประโยชน์ทั้งสองประเทศเราไม่ควรที่จะผลักตัวเองนั้นไปอยู่นะครับเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โอเคนะก็วิเคราะห์เจาะลึกด้วยผม ดร.ชาลอนะครับหนุ่มน้ำมนต์คนประโคนชัย น้ำใจงามนามไพเราะชื่อหมอดร.ชานะครับก่อนไปเลยเช่นเดิมนะ อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อ รับฟังข้อมูลดีๆจาก ช่องดร.ชาลอไลฟ์วันนี้ขออนุญาตลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามลำเลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา